ต่อไปนะครับในหัวข้อนี้จะเป็นการแนะนำวิธีการย้อนกลับการทำงานในขั้นตอนล่าสุดนะครับ ซึ่งผมอาจจะเคยได้ทำให้เห็นบ้างแล้วนะครับ ในกรณีที่เราทำงานผิดพลาดนะครับ เราสามารถย้อนกลับไปยังการทำงานครั้งล่าสุดก่อนที่จะผิดพลาดได้นะครับ โดยยกเลิกขั้นตอนที่เพิ่งทำผ่านมานะครับ โดยใช้คำสั่งที่ในส่วนของเมนู Edit นะครับ แล้วก็เลือก Undo ในส่วนแรกตรงนี้นะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่ผมทำผิดพลาดไปก็คือผมได้ระบายสีที่เป็นรูปใบไม้ลงไปนะครับ ผมก็สามารถที่จะคลิกได้ หรือว่าถ้าต้องการใช้คีย์ลัดนะครับ ก็กดที่ปุ่ม Ctrl Z ที่คีย์บอร์ดได้เหมือนกันนะครับ ในส่วนของสีที่ได้นั้นก็จะหายไป อีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ผมจะระบายสีลงไปก่อนนะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าต้องการที่จะ undo กด Ctrl Z ที่คีย์บอร์ดได้นะครับ Ctrl ค้างไว้แล้วก็ปุ่ม Z ก็จะหายไปแล้วนะครับ นี่คือวิธีการใช้งานในส่วนของการย้อนกลับคำสั่งนะครับ โดยใช้คำสั่ง undo ต่อไปนะครับยังอยู่ที่เรื่องของการย้อนกลับการทำงานนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าในงานของเรานะครับ ถ้าเป็นการทำงานที่เกิดขึ้นหลายขั้นตอนแล้ว เราสามารถที่จะย้อนกลับนะครับ ได้ด้วยในส่วนของ Palette History นะครับ เนื่องจากว่าทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงภาพนะครับ ขั้นตอนของการทำงานนั้นจะถูกบันทึกลงใน Palette History โดยอัตโนมัติ ซึ่งขั้นตอนที่ทำก่อนนั้นจะถูกเรียงอยู่บนนะครับ แล้วก็ขั้นตอนล่าสุดนั้นจะอยู่ด้านล่าง ดังนั้นถ้าเราทำงานผิดพลาด เราสามารถที่จะย้อนกลับคำสั่งได้ด้วย History นะครับ เพราะว่าคำสั่ง undo นั้นสามารถที่จะย้อนได้เพียงครั้งเดียว ก็คือครั้งล่าสุดเท่านั้นนะครับสำหรับในส่วนของ History จะอยู่ตรงนี้นะครับ เราคลิกเปิดขึ้นมา แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ เราจะเห็นว่ามีคำสั่ง brush tool อยู่หลายคำสั่งเลยทีเดียวนะครับ เราสามารถที่จะเลือกนะครับย้อนกลับได้ เห็นไหมครับ ก็จะเห็นว่าจุดสีนั้นก็จะค่อยๆหายไป ตามที่เราได้ทำงานนั่นเองนะครับ หรือว่าจะย้อนกลับทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ จะเห็นได้เลยว่าการทำงานนั้นจะค่อนข้างสะดวกในกรณีที่อาจจะมีโครงสร้างของงานที่ค่อนข้างเยอะ และก็มีการกระทำลงไปหลายคำสั่งหลายตัวอย่าง หรือว่าหลายขั้นตอน ก็สามารถที่จะเลือกใช้วิธีนี้ในการย้อนกลับเพื่อแก้ไขได้นะครับ